ดวงความรักเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีตุล คนโสดสนิท พบรักใหม่ แต่ถ้าเลือกคบกับคนนี้อาจจะมีปัญหาตามมาอีกเยอะ คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ต่างคนต่างทำมาหากิน เร่งสร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อรอวันที่จะมาสานสัมพันธ์กัน รอวันที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ สำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วช่วยกันทำมาหากิน ขยันขันแข็ง ขมักเขม้นที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับชีวิตครอบครัวให้กับชีวิตความรัก รักไม่หวานแต่มั่นคงหนักแน่นค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้จะแบ่งความรักเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง ก็คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ สาม ก็คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ย คุณจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ สำหรับชาวตุลดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระศุกร์ ดาวความรักก็คือดาวพระอังคารค่ะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเก้า กรกฎาคม ดาวความรักและดาวประจำตัวกุมกันตลอดทั้งเดือนนะคะ คือ หนึ่งถึงสิบเก้า ก็กุมกัน แล้วก็พอย้ายในวันที่ ยี่สิบ ก็ยังย้ายไปด้วยกันจูงมือกันไปอีกนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าคุณกับคนรักเนี่ยความสัมพันธ์ยังดีอยู่ ยังไงก็ยังมีความผูกพันกันทางใจนะคะ แต่มันก็มีดาวดวงอื่นๆมาทำปฏิกิริยาส่งผลเสียหายบ้างเหมือนกันค่ะ ดาวประจำตัวของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ในราศีกรกฎรวมกันกับดาวความรักด้วยนะคะ ราศีกรกฎเป็นภพการงาน ดังนั้นทั้งคุณทั้งคนรักหรือว่าคนคุยก็มุ่งมั่นไปในเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะต้องการที่จะทำให้ชีวิตมีรากฐานชีวิตที่มั่นคงขึ้นนะคะ และเมื่อชีวิตของแต่ละคนมันมั่นคง การที่คนที่มั่นคงทั้งคู่เนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็สมน้ำสมเนื้อกันดี มันก็จะสามารถที่จะทำให้ความมั่นคงกับมั่นคงมาเจอกัน มันก็จะยิ่งมั่นคงขึ้นไปอีกได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของรักอย่างเดียวมันคงยังไม่พอ มันต้องมีความมั่นคงในชีวิตด้วย และคุณทั้งคู่เนี่ยมันก็มองไปในเรื่องนี้ ดังนั้นจะไปเน้นในเรื่องของการงานซะเยอะ เพราะทั้งดาวตัวตนและดาวความรักอยู่ในภพการงานค่ะ แต่มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ นั่นก็คือดาวพระเสาร์นะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูดังของดาวความรักของคุณ แล้วก็ของดาวตัวตนของคุณด้วยนะคะ ตัวตนของคุณคือดาวพระศุกร์ พอมาเจอดาวพระเสาร์เขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก จึงทำให้ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ห่างเหินกันเล็กน้อย ก็เป็นเพราะเรื่องงานนั่นแหละนะคะ คือไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเลย หรือบางทีเนี่ยนัดกันนะคะ แต่มีงานเข้ามาก็ต้องเลือกเอางานไว้ก่อน เพราะทั้งคู่เนี่ยเล็งในเรื่องของงานเป็นหลัก เป็นเรื่องรักเนี่ยกลายเป็นเรื่องรองไปนะคะ เรื่องความในใจความรู้สึกในใจที่มีต่อกันยังดีอยู่ แต่สถานการณ์รอบข้างนะคะ เป็นเหตุที่จะต้องทำให้ต่างคนต่างไปทำงานอะแต่มันดูทรงแล้วถ้าเป็นคนรักกันแบบชัดเจนแล้วเนี่ยอาจจะทำงานร่วมกัน แต่ทำงานร่วมกันช่วยกันทำมาหากินก็จริง แต่มีเรื่องจุกจิกนะคะ พอใกล้กันมากบางทีก็เป็นลิ้นกับฟันนะ ที่เจอเจอกันแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งนะคะความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างละนะคะ มีความขัดแย้งกันทางด้านการที่จะดำเนินงานร่วมกันจะทำงานอย่างไร มีอะไรที่ไม่ได้ตรงกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทำให้มีความจุกจิกจุกจิกนะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ย เดี๋ยวในช่วงปลายปลายเดือนก็หายค่ะ เพราะพอปลายเดือนดาวประจำตัวและดาวความรัก ก็จูงมือกันย้ายภพเรือนเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่าเป็นภพลาภะ ภพแห่งมหาเสน่ห์ ภพแห่งความมีเสน่ห์ ดังนั้นเมื่อทั้งตัวตนและคนรักเข้าไปอยู่ในภพที่ดีภพนี้นะคะ ทำให้คุณจะคลายความตึงเครียดไปได้เยอะเลย แล้วพอมาย้ายแล้วเนี่ยก็มาโดนดาว พระพฤหัสเล็งนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญ ไม่เหมือนกับช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเก้ากรกฎาคมที่อยู่ราศีกรกฎ แล้วโดนดาวพระเสาร์เล็ง ดาวพระเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์ เป็นดาวโทษทุกข์ แล้วก็เป็นดาวคู่ศัตรู ทำให้คุณจะผ่อนคลายขึ้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์จะคลายความตึงเครียดลงไปเยอะเลยในช่วงปลายปลายเดือนค่ะ ยังไงซะคุณทั้งคู่เนี่ยมุ่งหน้าไปสู่การทำมาหากินเพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าสร้างรากฐานชีวิตให้กับครอบครัว มันเป็นเป้าหมายที่ดี แต่ระหว่างทางที่จะดำเนินไปเนี่ยมันก็มีจุกจิกหงุดหงิดใจนะคะ บางทีเราว่างเขาไม่ว่าง บางทีเขาว่างเราไม่ว่างอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทำให้ไม่ค่อยได้เจอเจอกันเท่าไหร่หรือเจอแล้ว ถ้าต้องทำงานร่วมกันก็มีเรื่องที่ให้ขัดขัดกันได้บ้างนะคะ ปลายเดือนก็จะดีขึ้นค่ะ แต่คนที่ยังไม่ได้มีคนรักเลยนะคะ ที่เป็นคนโสดสนิทนะ มองว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย การที่ดาวประจำตัวกับดาวความรักมากุมกันเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอเจอกับคนรักกับความรัก เจอที่ไหนก็ในเมื่อมากุมกันในภพการงานนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเก้ากรกฎาคม ก็มีโอกาสจะเจอเจอกับความรัก คนรักในที่ทำงาน หรือได้ทำงานร่วมกัน หรือว่าไปติดต่อเจรจาสื่อสารเกี่ยวกับการงาน แล้วได้บังเอิญเจอใครบางคน ที่ทำให้คุณทั้งคู่ถูกใจกันและกัน แต่ถ้าเจอเจอกันในช่วงที่ดาวพระเสาร์ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกับทั้งดาวตัวตนของคุณและดาวความรักของคุณนะ ถ้าเจอกันในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเก้ากรกฎาคมนะ จริงๆไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะแปลว่าคุณอาจจะได้เจอเจอกับคนรักที่เขาเข้ากับคุณไม่ค่อยได้ เจอคนรักที่เป็นคู่อริ เจอคนรักที่ต่อไปมันจะมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยนะคะ เนื่องจากว่ามาเจอกันตอนที่ดาวมันมีศัตรูพอดี ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ค่อยแนะนำนะคะ ให้ไปรอในช่วงปลายไปปลายเดือนดีกว่า ให้ดาวคู่นี้มันย้ายออกพ้นไป พ้นจากพระเสาร์ไปก่อน พอช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมไปจนถึงสิ้นเดือน ดาวความรักและดาวตัวตนอยู่ในภพเรือนพันธุ ดังนั้นนะคะ คนโสดถ้าจะเจอเจอความรัก พันธุเนี่ยแปลว่าเครือญาติ อาจจะเจอเจอโดยการที่พ่อแม่ญาติพี่น้องแนะนำมาก็ได้นะคะ หรือได้เจอเจอจากการที่เราไปลงหลักปักฐานสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะว่าพันธุก็แปลว่าการสร้างเนื้อสร้างตัว จากการทำงานอีกนั่นแหละนะคะ ทำงานเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้ แล้วพอมาเจอในช่วงนี้เนี่ยดาวบุญมาเล็ง ดังนั้นเจอช่วงนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่าได้เจอเจอกับความรักที่บุญส่งเสริมหนุนหนุนนำมาให้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นในจุดนี้ แต่ว่าอย่างอย่างไรก็ตามนะ ดาวบุญมะเร็งเนี่ยมันก็ดีมันดีกว่าดาวพระเสาร์นั่นแหละนะคะ แต่ถ้าคุณเจอเจอในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมจนถึงสิ้นเดือน มันก็มีดีมากกว่าเสีย แต่มันก็มีความว่าอริมาผสมอยู่ด้วย เพราะดาวพฤหัสก็เป็นดาวที่มาจากภพเรือนอริของลัคนาราศีตุลของคุณน่ะ ดังนั้นนะคะ ทั้งเดือนเลยอะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะเจอเจอกับคนที่เขาไม่ค่อยเข้ากับคุณได้เท่าไหร่เบื้องต้นนะคะ อันนี้พูดถึงคนโสดนะ เบื้องต้นอาจจะดูเหมือนเข้ากันได้ เจอเจอกันแล้วรู้สึกดี แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยมีทัศนคติอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เข้ากัน เพราะตลอดทั้งเดือนนะจะเจอดาวประเภทอย่างนี้อยู่ แต่ถ้ามันมันเลือกไม่ได้ มันจะต้องเอาอะไร มันจะอยากจะต้องมีแฟนให้ได้ภายในเดือนเนี้ยนะคะ ก็คงไปเลือกในช่วงปลายเดือนดีกว่านะคะ คิดว่าคงยังไม่ถึงขั้นพัฒนาเป็นสู่การเป็นแฟนเร็วๆนักหรอก แต่อย่างน้อยมันก็มี potential ว่าอาจจะมองหน้ามุ่งหน้าไปสู่การเป็นแฟนกันนะคะ หลังจากที่ได้เจอกันในช่วงเดือนนี้อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่นะคะ ไพ่ก็จะเริ่มจากคนโสดเนี่ยต่อเนื่องจากดวงดาวที่พูดไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ไพ่คนโสดก็ขึ้นมาเลยว่าคุณจะได้เจอเจอกับความรักที่ทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมชุ่มชื่นหัวใจ ไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามา ดังนั้นเนี่ยจะเจอเจอกับใครบางคนนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกดีค่ะ เอ่อ คนนี้เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์มองดูแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าจะไปต่อกับคนนี้เนี่ยต่อไปนะคะ ไพ่อนาคตเป็นไพ่อัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบคือเรื่องของการเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ไม่ยอม ดังนั้นคุณทั้งคู่จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็เมื่ออ่านผสมกับดวงดาวอ่ะ มันก็เป๊ะเลย คือเจอคู่ที่เขาเป็นคู่อริ คืออาจจะเป็นคู่คุณก็ได้นะ เพราะว่ามีไพ่พระเข้ามาพร้อมกับไพ่ถ้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยพระเนี่ยเออสิ่งพระหรือบุญหรือกรรมก็ไม่รู้อ่ะ ส่งคู่ของคุณมาให้ แต่จะเป็นคู่ที่ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ถ้าคุณเลือกคู่ในช่วงนี้นะคะ บางทีจังหวะในเรื่องของการมีคู่เนี่ย ชีวิตของคุณเนี่ยบางทีมีมันไม่ได้มีช่วงเวลาที่จะมีคู่ได้นะคะ ในดวงของแต่ละคนเนี่ย บางทีมันไม่ใช่มีช่วงเดียว เขาเรียกว่ามีเกณฑ์นะ บางทีในเกณฑ์ที่ดาวเดินอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า เกณฑ์นี้มี ก็สามารถที่จะเลือกเอา ถ้าไม่เอาเดี๋ยวเราก็ไปรอเกณฑ์ใหม่ เหมือนกับตอนนี้ถ้าคุณเลือกในเกณฑ์นี้นะ ในช่วงนี้คุณก็อาจจะได้เจอเจอกับคนรักที่เขาจะต้องระหองระแหงกับคุณละ มีทัศนคติไม่ค่อยตรงกัน ถ้าไม่เอาก็ปล่อยตัวโสดๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอเกณฑ์ใหม่ที่อาจจะได้ดีกว่านี้ แต่บางทีอ่ะ บางคนพื้นดวงเดิมอ่ะ มีคู่ได้ แต่คู่อ่ะจะต้องเข้ากับเราไม่ค่อยได้ บางทีก็จะได้เกณฑ์นี้แหละ อย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ สถานการณ์มองดูว่าทั้งคู่ยุ่งๆในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ แล้วก็ดูว่าจะต่างคนต่างทำงานไม่ได้ทำงานร่วมกันด้วย หรือถึงแม้ทำงานร่วมกันก็จะมีหมกมุ่นอยู่กับงานเนื้องานของตัวเองอ่ะ ไม่ได้มีเวลาให้แก่กันเท่าไหร่เลย ในเรื่องของความรู้สึกทั้งคู่ยังรู้สึกดีต่อกันนะคะ คือยังได้ไพ่ของเด็กถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของความรู้สึกที่มั่นคงร่วมกันทั้งคู่ คือมั่นคงต่อกันทั้งคู่นะแต่ว่าการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ได้อยู่ในจุดนั้น ยังเป็นคนคุยต่อไป เพราะว่ามีไพ่สเตรนนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของอุปสรรคปัญหา แล้วก็ตอนนี้เนี่ยดูมุ่งเน้นในเรื่องของความการพัฒนาตัวเอง หรือว่าการสร้างเนื้อสร้างตัว ความรักเนี่ยยังถือว่าต้องพักไว้ก่อน แต่ไม่ได้พักคือเลิกรักนะ ไม่ได้เลิกรักยังรักอยู่ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาทั้งคู่แหละนะคะ คุณก็มีพันธะภาระอะไรบางอย่างนะ เขาก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยมีความฝันร่วมกันนะคะ มองไปในอนาคตข้างหน้า ยังอยากที่จะมีอนาคตร่วมกันอยู่ คุณก็อยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะ เพื่อที่จะมีความมั่นคง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งไปเกาะเขา เรามีศักดิ์ศรีของเราเนอะ ไม่อยากได้อยากจะไปเกาะใคร เขาก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ชาย เขาก็อยากที่จะเลี้ยงดูคุณให้ได้ ถึงแม้ว่าคุณไม่ต้องการก็ตาม หรือถ้าเขาเป็นผู้หญิง เขาก็ไม่ได้คนที่จะมาเกาะคุณอ่ะ เขาก็อยากที่จะไปจัดการพันธะภาระปัญหาอะไรของเขาก่อนนะคะ เอ่อ ซึ่งตรง อ่ะ แต่ตรงนี้ก็บอกก่อนจริงๆไพ่เกดก็ไม่ได้มีเพศนะคะ จะเป็นเพศไหนก็ได้อะนะ แต่ว่าคือมีศักดิ์ศรีในตัวเองด้วยกันทั้งคู่ ก็ไม่ได้อยากจะเกาะใคร อยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวของตัวเอง ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ทำงานมากกว่าที่จะมาใส่ใจในเรื่องของความรัก ความรักอาจจะดูไม่ค่อยหวานแหววนะคะ แต่ยังดูว่ามีความฝันร่วมกันอยู่ นั่นก็คือมองไปในอนาคตยังอยากมีกันและกันอยู่ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตรงนี้นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยชัดเจนมากเลยว่าทำงานร่วมกัน มีไพ่สิบไม้เท้าเข้ามา แล้วก็มีไพ่ของการเอ่อหันหน้าเข้าหากัน ดังนั้นเนี่ยจะมีกิจกรรมในทางด้านการงานนะคะ ร่วมกันทำมาหากิน บางคนเนี่ยอาจจะมีงานประจำของตัวเอง ซึ่งไม่เกี่ยวกัน แต่ในช่วงเดือนนี้อาจจะผุดไอเดียว่า เอ๊ะ เรามาทำอะไรร่วมกันเป็นงานเสริมดีกว่า เป็นงานอดิเรกที่อย่างเช่น อ่ะ บ้านนี้ชอบปลูกต้นไม้ อ่ะ งั้นเราปลูกต้นไม้ขายกันไหม นะคะ แล้วก็จะขมักเขม้นกับการทำสิ่งนั้นมากๆเลย จนลืมที่จะเติมความรักกันไปเลย อันนี้ปลูกต้นไม้นี่คือยกตัวอย่างนะคะ คุณอาจจะไปทำอย่างอื่น กิจกรรมอย่างอื่นก็ได้อะขายของออนไลน์ร่วมกันไหม คนนึงสั่งของอีกคนขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเป็นช่วงที่คุณจะมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากิน เพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตครอบครัวของคุณน่ะมันเป็นปึกแผ่นมั่นคงขึ้น หรือบางทียังไม่ได้แต่งงานนะคะ เป็นแฟนกันเฉยๆเนี่ย แต่ว่าคุณก็อยากที่จะทำมาหากินร่วมกัน เพื่อมองไปสู่การที่วันหนึ่งจะต้องลงหลักปักฐานร่วมกัน จะต้องมีบ้านมีรถร่วมกันเนี่ย เราก็จะเก็บเงินร่วมกัน ตรงนี้เนี่ยดูว่ามุ่งหน้าไปสู่การทำงานร่วมกันที่ดีเลย แต่ก็มีบางจุดพอทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยก็ได้เจอทัศนคติที่แตกต่างกันไปบ้าง ได้เจอบางบางเหตุการณ์ที่ทำให้รู้นิสัยนะคะ ว่าอ๋อเขามีไอเดียอย่างนี้ คนเราอ่ะพอเป็นคนรักก็อย่างนึงนะ พอทำงานบางทีมันก็อีกอย่างนึงเหมือนกัน พอทำงานบางทีคนรักพอไม่เคยทำงานร่วมกันก็อาจจะไม่ได้รู้นิสัยอะไรบางอย่างนะคะ ตอนนี้ก็จะได้รู้นะ แต่ว่าเป็นนิสัยที่ปรับเข้าหากันได้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โต อาจจะจุกจิกใจกันเล็กน้อย แต่ปรับเข้าหากันได้ และท้ายที่สุดเนี่ยสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ร่วมกันได้นะคะ แล้วก็จบด้วยภาพไพ่ของความรื่นเริง ช่วงของปลายปลายเดือนเนี่ยมีการฉลอง ก็คือแปลว่าไอ้สิ่งที่คุณทำร่วมกันน่ะ ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยมันก็คงได้เงิน อย่างน้อยก็คงได้ขนมมาซื้อสุกี้ชาบูปิ้งย่างกินกันที่บ้านละอะนะคะ ดังนั้นก็มีความรื่นเริงได้จัดงานปาร์ตี้เล็กๆกันที่บ้านนะคะ อาจจะจัดกันสองคนนะ อย่าไปจัดกันใหญ่มาก นะคะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ